ให้เขาพูดแล้วกันนะ
สวัสดีครับ ภายใต้อาณาเขตพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งสถาบันมนตราลับเมนเดล ว่ากันว่ามีสถานที่ลึกลับ ณที่แห่งนั้นเต็มไปด้วยเวทมนต์โบราณ รอให้คนที่คู่ควรไปค้นพบ
เฮ้ยน้ำเย็นจังหนาวชะมัด
เฮ้ยผนังตรงนี้มีอักษรสลักไว้ด้วยนะ
ขอฉันดูหน่อยสิ
เหมือนเคยเห็นที่ไหนนะแต่ฉันก็อ่านไม่ออกเลยสักตัว
นี่มัน อักษรทีบันหรือที่เรียกว่าอักษรรูนของโฮโนเลียสไงล่ะ
เออใช่ตำราแม่มดไลลาเบลไงฉันจำได้แล้ว
อย่างนี้แหละนะ ตอนเรียนนายไม่ตั้งใจเรียนเองอะ
<laughs> เลิกบ่นเถอะนะ ฉันอยากรู้ว่ามันแปลว่าอะไรอ่ะ
ชิ มันสลักไว้ว่า
หืม
หากท่านสามารถอ่านข้อความนี้ได้ ท่านคือผู้วิเศษกว่าใคร
อ๋อ
ข้าสลักอักษรและผนังมนตราเอาไว้ หากท่านสามารถอ่านจบได้ หนทางจะปรากฏในทันใด จงเลือกทางที
อื ม่ เออเออเธอหยุดอ่านทำไมอ่ะ
ฉันอ่านไม่ออกแล้วอ่ะ
เอ้าไงงั้นล่ะ
นายไม่มีสิทธิ์มาโวยวายนะ
เออ <laughs> ฉันขอโทษนะ
ที่ฉันอ่านต่อไม่ได้ เพราะอาจารย์ยังสอนไม่จบบทนะสิ
แปว ให้มันได้อย่างนี้สิ
ฉันว่าวันนี้เรากลับก่อนเถอะ
เออเออได้ไงอะไหนๆก็มาถึงที่นี่แล้วกว่าจะขโมยแผนที่มาได้อะเธอก็รู้นี่
ไม่รู้แหละฉันจะกลับแล้วในเมื่ออ่านไม่ได้ ก็หมายความว่าไปต่อไม่ได้เข้าใจไหม
เออ เอ้ยเอวา ให้ตายเซ โอ้ เอ้า เอ้ย เอวา เอวา